ลูกพระพุทธเจ้า อาจหาญเด็ดเดี่ยวก็โมให้กิเลสตัณหา กับวัตถุเงินทองเราเป็นนักรบ รบกับความโลภรบกับความหลง นะทำลายมันเลยความโลภความหลง เราเป็นนักฆ่านักฆ่ากิเลสตัณหา อยู่ในใจตัวเองให้หมดให้สูญสิ้นไป จะมาสนใจอะไรเรื่องโลกอย่าไปแย่งเขาเลย จงขวนขวาย หาสติหาปัญญาเพื่อนำตนออกจากทุกข์ออกจากสังสารวัฏ อย่าไปนิ่งนอนใจอย่าไปสนใจเลย โลกมันก็เป็นอย่างนี้เหมือนมดเหมือนปวกมันก็เวียนวนเวียนว่ายนะ อยู่กับทุกข์กับสุขกับบุญกับบาปอย่างเงี้ย เห็นมีอะไรซ้ำๆเดิมๆอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย จงเห็นโทษ จงเห็นโทษ เห็นโทษของใจตน ไม่ใช่ไปเพ่งมองข้างนอกเพ่งมองตรงหัวใจตน ว่าตนกำลังเป็นบัณฑิตหรือคนพาลกันแน่ จงเป็นผู้อาจหาญด้วยศีล ด้วยสมาธิด้วยปัญญา